We've conquered all of
สวัสดีครับ reaction ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ
เฟนอร์ดนะครับแน่นอนการเจอ PSV นี่ถือว่าคุ้นเคยครับ
โอเคเคลียร์บอลแล้วนะ
เกมเริ่มครับ
<laughs> ลิเวอร์พบ
เจ้าบ้าน
PSV Eindhoven นะครับแต่ที่บ้าน PSV นะ
ในชุดสี แดงขาวนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ลิเวอร์พูลมาในชุดดำล้วน
ว่าเราจะเก็บ 3แต้มได้ไหม ส่วนใหญ่ทีมเอา rotation เยอะนะ
ลิเวอร์พูล การันตีการเข้ารอบไปแล้ว2ทีมที่ชัวร์ๆเนี่ยคือบาร์เซโลนากับลิเวอร์พูลนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมแก้ชื่อก่อน
แต่ว่าแชมป์ของลีกเฟส
เพิ่งตื่นเลยไม่ได้แก้อะไรเลย
ยังไม่การันตีครับ
โอเค
ลิเวอร์พูลขอแค่เสมอจะเป็นแชมป์ในรอบนี้ไปเลย
เกมเริ่มแล้วมาดูกัน
ในขณะที่เฟียมันเอ้าจับยาวโอ้โหแต่ในกรอบเขตโทษจุดโทษครับโอ้ ลิเวอร์พูลได้จุดโทษครับจังหวะนี้ครับ
โอ้ไปช้าเองครับ จริงๆจังหวะดักของมาโรจูเนียร์ทำได้ดีแล้วนะครับ
เคียซ่ามันก็ขยันนะ
แต่ว่าพอไหลบอลมาให้กับจุยเฟียมันแล้วเฟียมันไปช้าครับ กลายเป็นว่าไปเตะ ไปสกิดนักเตะลิเวอร์พูลในเขตโทษก็เสียจุดโทษเลยครับเนี่ยจับยาวแล้ว ไปหวดใส่เคียซ่าก็ต้องชมเคียซ่าว่าจากจังหวะเสียบอลเขาก็ขยันมาไล่ต่อครับโอ้โหเต็มๆครับ
อยู่ในมุมทีมเยือน ก็จะมีกระจกกั้น
กระจกกัน
โอ้ยกักโปยิงจุดโทษ
อึดอัดหน่อย
ไม่ชิน
โอ้โหนี่อาจจะได้ยิงทีมเก่าด้วยครับโคดี้กักโป
เอาว่ะ กดยิงนั่นนะยิงทีมเก่านะ
เอาละครับมาดูว่าลิเวอร์พูลจะพลิกสถานการณ์ฝ่ายขึ้นนำได้ก่อนหรือเปล่านะครับจากชุดโกตรงนี้ครับโคดี้กักโป
กักโปเขาเป็นเด็ก PSV มาก่อนนะ
อดีตนักเตะเก่าของ PSV นั่นเอง
ไม่ดีใจนะมึงอย่าดีใจนะ โอเค
ไม่เหลือครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ 1-0จากกักโปครับ
ไม่ดีใจเยี่ยมมาก
ไม่ดีใจครับ
ไม่ดีใจเยี่ยมมากกักโปนะครับลุงพลนะครับ
เป็นนักเตะเยาวชนของ PSV ครับยิงขึ้นนำครับในนาทีที่ 28 ครับโอ้จากความผิดพลาดของจุยเฟียมันนะครับ
โอเคเยี่ยม นาทีที่ 27 นะลุงพลยิงนะครับ จุดโทษนะ
เอาครับสถานการณ์
แห่งบ้านกกอก
ตอนนี้คือลิเวอร์พูลชนะ 8 เกม
โยนวัดเข้ามาเลยพักคืนมาบากะโยโกโอ้โหหลอกสองคนแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห
เอา โอ้โหหลอกสองเลย โอ้โห 1 เท่าเลยว่ะ
PSV ตีเสมอสำเร็จ
โอ้โหจังหวะแม่งหลอก2แล้วว่ะ PSV ไล่ขึ้นมาแล้วนะครับ1
1-1 โยฮันบากาโยโก
จังหวะโยกหลบผู้เล่นของลิเวอร์พูลนี่หลังหัก2คนเลยครับ
เท่านะครับนาที 34นะ ผมยังไม่ได้แก้สกอร์เลย
ดึงเข้าขวาแล้วก็ยิงตีเสมอได้ครับ
แป๊บนึง โอเค
นาที
ลืมแก้สกอร์เป็น1เท่านะครับตอนนี้
35 ครับ นี่ครับปีกดาวรุ่งชาวเบลเยียมครับวัย 21 ปีครับ
ไม่รู้มันหลอกทีไอ้นั่นเลยนะหลังหักไป2คนเลยนะ
นิ่งมากเลยครับเนี่ยบอลเริ่มจากริมเส้นแล้ว พักให้ครับริคาโดเปปี้แล้วสองคน ท่าเดียวกันเลยครับจังหวะสไลด์
โอ้ เอนโดกับไอ้นั่นแหละเจ้าวะ
ดู
คือผู้เล่นลิเวอร์พูลก็เข้าใจว่าน่าจะเท้าซ้ายครับน่าจะยิงครับ
ใช่ครับ
คือจังหวะดูน่าจะยิงจริงครับโอ้โหดูครับ เจอคอนซ่ากับดูโรเบอร์สันครับ
คอนซ่ากับลัมโบ
คอนซ่านี่ลุกขึ้นมาเร็วแล้วนะครับ
แดนคืนมาเอนโดเบิร์นยาวขึ้นหน้ามาจังหวะนี้โคดี้กักโปบอลตกมาเป็นใจกักโปด้วยครับแล้วแตะให้เพื่อนเอ้าข้ามแดนมาวิ่งมาตรงนี้เคียซ่ายิงซ้ำเข้าไปเลยครับ
ซ้ำ
มีธงไหมฮาวิเอเลียด โอ้ไม่มีธงลิเวอร์พูลพลิกนำอีกครั้งหนึ่ง2-1ครับ
ไม่มีแอเลีย ขึ้นนำแล้วนะครับ 2-1 นะครับนาที39นะแอเลียดยิงได้นะครับอันแอเลียดได้จังหวะซ้ำนะ
จากจังหวะบอลสวนกลับมาครับ เป็นจังหวะแรกที่เฟเดริโกเคียซ่ายิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูวอเตอร์เบนิเตสแล้วก็ตามซ้ำเข้าไปได้ครับ
แก้สกอร์เลยเดี๋ยวลืม
โอ้สถานการณ์ของเจ้าถิ่น PSV กลับมาตามหลังอีกครั้งนะครับ ฮาเวียนเลียดครับ
โอเค ลิเวอร์ขึ้นนำแล้วนะครับโดยไอ้จุก
เดี๋ยวบอล
เจ้าหนูนะ
ยาวขึ้นมาแล้ว
แอเลียด
ทางเจเดนแดนพักกลับหลังมาครับ
เนี่ยมันขอตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ลูกนี้ไม่ล้ำเยอะเลยนะครับ แล้วจังหวะเบียดของกักโป เบียดดีกว่าทางบอสคยี่นะครับ เดี๋ยวต้องดูลายโอ้โหเยอะเลยครับแม่
ไม่ล้ำไม่ล้ำ
ไม่แล้วทางของเอนโด พยายามฝืนเสียบอลไม่ฟาวเอาเลยครับเฟียมันตัดมาได้แก้ตัวไหมเฟียมันไหลต่อมาใส่บาลี่ยัดเข้าหน้าเลยโอ้โห
โอ้โหแม่งยัดเข้าเสาแรกเลย 2 เท่าแล้วนะครับตอนนี้
2-2 ครับ อิสราเอลไซบาลี่ครับตีเสมอให้พีเอสวีไอโฮเฟนครับ
นาที 44 นะ โอ้โห
โอ้เกมครึ่งแรกมีกันถึง4ประตูเลยครับ คือจังหวะมุม แคบก็จริงครับ แต่ว่าก็ยิงยัดเข้าเสาแรกได้ครับนักเตะโมร็อกโกครับ
2เท่าแล้วนะครับ PSV
อ้าวยังไงครับผู้เล่นของลิเวอร์พูลไป
ทางด้าน เบบี้ออกต่อมา บอลเติมมาบอลจูเนียร์แล้วก็เข้าไปเลยแซงเลยครับ
เอ้า ไอ้เหี้ย 3-2เลย
PSV ไฮโอเฟน
PSV
3-2ครับ
อะไรวะ
โอ้เหลือเชื่อครับ5ประตูในครึ่งแรกที่ฟิลิปสตาดิโอนครับ
แป๊บนึงนะครับอันนี้ช่วงทดแล้วนะจะหมดครึ่งแรกอยู่แล้วนะ
โอ้แต่วันนี้ทีวีนี่บอลตรงไปเข้าจริงๆครับ
ใช่ครับ
ไอ้ห่า
ตรงนี้เหมือนไม่มีอะไรก็เข้าเลย
มุมแคบนิดเดียวครับ
PSV ขึ้นนำแล้วนะครับตอนนี้ 3-2 นะ
กลายเป็น PSV ครับจากที่ตามหลัง 2ครั้ง พลิกสถานการณ์กลับมารูจูเนียร์ที่ speed ขึ้นมา แล้วเปิดบอลผ่านมิชแลบคอนแบรดลีย์ครับ
จังหวะมันปาดยัดเข้ามาแล้วฉลับ อ๋อฉลับแบดลี่เข้า
ต้องดูว่าบอลสุดท้ายจะโดนอดูโรเบอร์สันด้วยหรือเปล่านะครับ
ไม่โดนโดนแบดลี่
นี่ครับเปิดฉลับ
เนี่ยชนะจริงด้วย
ไม่โดนลอโบเลย
กลายเป็นบอลเสียบมุมครับจังหวะนี้โชคร้ายด้วยนะครับเคเลเออร์ บอลฉลับเปลี่ยนทางครับโอ้โหแล้ว เข้ามุมพอดีเลยครับ
เปิดยาวมาอ้าวปล่อยบอลตกโดนฉกสิครับว้าว อันตรายแล้วตัวสุดท้ายด้วยหรือเปล่าได้เรียบร้อยเลยครับเป็นตัวสุดท้ายครับแล้วเจ้าหนู
เฮ้ย เพิ่งลงมาไม่ใช่หรอ
ว่านันโลครับ โอ้
อะไรของมึงวะ
เจอบทเรียนสำคัญเลยครับ
โอ้
นันโล
กลายเป็นว่าได้มีโอกาสลงมาสัมผัส
ลงมาแป๊บเดียว
สนามในนาทีที่
เองโดนแดง
83 ครับโดนใบแดงนาทีที่
ไม่ถึง 5 นาที
87 ครับ
ไอ้เหี้ย
4 นาทีครับ
อะไรวะทำไมมึงสับเผ่าอย่างงี้วะ
นอโลครับ
ไม่น่าไปสกัดอย่างนั้นนะ
เดี่ยทิ้งยาวแล้วเจอความเร็วของบากาโยโก้ครับ
เต็มเต็ม
ไม่ควรอะตัวเองน่าจะสปีดหน่อยก็ได้ไอ้
เตะผ่าหมากไปเลย
อันนี้
ห่า
ตรงนั้นครับ
ผ่ามาของจริง
ก็ไม่ได้ให้เตะมุมครับเป่าจบเกมไปเลยครับเกมที่ฟิลิปสตาดิโอนครับ
โอเคจบเกมมาลิเวอร์แพ้ไป 3-2 นะครับ
เป็น PSV Eindhoven ครับ
แต่ยังไงเราก็ยัง
จากที่ตามหลัง2 ครั้ง
ใช่ป่ะ อยู่ที่ 1 ป่ะ
พลิกกลับมาชนะลิเวอร์พูลได้
พอบาร์ซ่าเขาไปเสมอฮะ
3-2 ครับลิเวอร์พูลนำก่อนจากจุดโทษโคดิกักโปนาที28ครับ โยฮันบากาโยโกตีเสมอนาที35ฮาวิเอเลียตครับขึ้นนำอีกครั้ง 2-1 นาที
เราก็อยู่ที่ 1พอบาร์ซ่าไปเสมอไอ้ห่าตอนแรกแกนำแล้วนะ
40แล้วก็ 2 ประตู
โอเคไม่เป็นไร
จากทางซาเบลี่นาที 45 กับ
เดี๋ยวรอลุ้นจับฉลากนะครับว่าเราจะอยู่กลุ่มไหนนะโอเคไปแล้ว
ริคาโดเปปี้นาที 45 บวก 6 ทั้ง 5 ประตูเกิดขึ้นในครึ่งแรกครับ
ฝากกดติดตามด้วยไว้เจอกันใหม่นะครับนัดหน้า
ใช่ครับวันนี้ก็เป็น 3 คะแนนของ PSV ครับทำให้พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบต่อไปส่วนลิเวอร์พูลนี่เป็น
ไปละไปละไว้เจอกัน บ๊ายบาย ฝันดีครับ
แชมป์ในรอบ league phase นี้เลยนะ